นะคะมือมือ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสู่ทุกคนครับผมมาพอกันอีกคลิปหนึ่งก่อนสีนอนครับพี่น้องนะครับรถทีมงานนะครับเข้ามาหอดหลายคันแล้วพี่น้องครับ
คุณนายสมหวังบ้านหนองผักหลอดนะคะมา
นะครับ ลงได้สบายสบายครับ
ห้องบุญน้ำเฮานะคะ
ผมเองอย่างมันโลมอยู่นะครับ
ห้องบุญน้ำเฮาหลอดพร้อมครอบครัวนะคะตามสถานะหลา
ลงได้ครับ อาชีเป็นห้อยล้อน้อยนึงครับบ่เป็นหยังครับกับบ่ติดครับพี่น้องลงได้ลงได้
นะคะ อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ หลายบ้านนะคะก็เป็นตา
นะครับเออนี่พื้นที่มื้อนี้กว้างขวางเลยนะครับ
ดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้อง นะคะมือนี้บุญใหญ่นะคะมีบุญมีวาสนาเด้ค่ะคอยได้
รถมาหอดหลายคันแล้วนะครับรถคอนไว้เฮา นะครับจอดลงหลายคันแล้ว
คอยได้มาเห็นบุญใหญ่นะคะตอนนี้พี่น้องบ้านโคกสูงนะคะบ้านโคกสูงบ้าน
นะครับ เดินทางนี่ก็สิจอดรถ เต็มเลยนะครับบัดนี้
น้องพักหลอดบ้านน้องไผ่กุดกว้างนะคะ
นะครับหลังเวทีเวทีก็อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง นะครับ
เดินทางเข้ามาร่วมบุญนะคะร่วมบุญร่วมกุศลน้ำบัดบ้านเฮานะคะเมื่อนี้ตำบลกุดกว้างมีกฐินสี่หมู่บ้านนะคะแต่ละบ้านเฮานะคะเป็นกฐินเป็นบุญกฐินที่ใหญ่กว่าหมู่นะคะ
ศาลาเนี่ยพี่น้อง
ใหญ่กว่าหมู่นะคะคนกันหลายพ่อแม่พี่น้องเฮากันหลายนะคะ
อู้ย ปู่พญานาค เฮ็ดงามแท้
เอ่อ
นะครับ
กินข้าวไปกินข้าวทั้งนั้นคุณนายสมหวังนะคะคุณนายสมหวังที่ดีนะคะมาจากบ้านหนองผักหลอดนะคะพร้อมครอบครัว
พื้นที่ใหญ่เลยครับกว้างขวาง
นะคะมาร่วมบริจาคนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาทยอยมาเรื่อยๆอีกจักน้อยนะคะอีกจักน้อยเวลาเที่ยงคืนนะคะเฮาก็จะได้แห่นะคะได้แห่ใบตาตั้งวัดแล้วก็ใบตาตั้งเจ้าอาวาสนะคะเอาตอนนี้พระเอกเขากำลังยางไหลสด
นะครับสุดยอดเลย
<laughs> พระเอกไงเขากำลังยางไหลสดอยู่นะคะเอามาทางนี้ในเด้อค่ะมาไหลแม่เนี่ยมาไหลให้คณะกรรมการนั่นในเด้อพระเอกคณะกรรมการอยู่กองอำนวยการก็อยากออกไล่สดพระเอกคือกันเด้
เออ
<laughs> ไล่ตั้งแต่ในงานไหลเด้ออาเว่าเล่นว่าเล่นหยอกหยอกตอนนี้พระเอกใหญ่เด้อค่ะพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮากำลังไล่สดอยู่นะคะเอา เอฟ ซี แม่น้องแม่ก็เป็น เอฟ ซี ลูกคือกันเด้
ครับ
เอาค่ะ
อีแม่ผู้ใหญ่นะครับ
เอา แม่ผู้ใหญ่บ้านขนวนหมู่สามเด้อค่ะขอบคุณหลายๆพระเอกเฮานะคะมากับบ่พักผ่อนเด้เราก็มายางไล่สดงานแม่นค่ะแม่น
แม่ผู้ใหญ่บ้านขนวน อ่าสุดยอดเลยครับ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปครับแม่ถ่ายคลิป
โอ้ถ่ายคลิปดีค่ะ
ไปลง YouTube
โอ้เอาช่องไหนเนาะค่ะช่องใด
ช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ
เอาเดี๋ยวแม่จะไปกดเบิ่ง
กดเข้าไปติดตามนะแม่เด้อ
ค่ะค่ะค่ะเอาขอบคุณหลายๆสิกดเข้าไปติดตามเด้อค่ะเอาตอนนี้พระเอกใหญ่เฮากำลังกำลังเฮ็ดงานอยู่นะคะอายุทูบก็ได้คือกันเด้อแม่ก็มีได้
ครับ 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 YouTube ครับ
YouTube อ่ะค่ะตอนนี้ผู้ใดบ่เห็นพระเอกกันนี่เด้อค่ะกำลังยางไล่สดอยู่นี่นะคะ
เออ
เออขอบคุณหลายๆนะคะพระเอกเข้ามาแต่มื้อเช้านี่กินข้าวไปนอลูก
แล้วครับ
เอาค่ะว่าได้กินกับทั้งนั้นเด้อค่ะไปหาแม่ครัวเนี่ยให้แม่ครัวกอดเนี่ย
ครับ กวาดแล้วครับกวาดแล้ว
ให้แม่ครัวกอดเนี่ย
กวาดแล้ว
มานี่ให้เทบ้านน้องผักหลอด
เอาให้ไทยบ้านหนองผักหลอดก่อนเนี่ยเอาผู้ใดอยากกอดพระเอกอยู่นั่นอยู่อันใต้ห้างกับมาทางนี้เด้อค่ะเพราะว่ามือแรงสิบ่ได้กอดเด้อมือแรงอยู่ทึ่งห้างมือแรงให้พวงมาไล่เด้อผู้ใดกอดแล้ว
เออ
เอา ไปถ่ายแล้วเนี่ย
เซลฟี่เลยครับเซลฟี่เลย
อ่ะตอนนี้พระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะพี่น้องสาวพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะกำลังกำลังยางไลฟ์สดอยู่บริเวณงานวัดวัดเฮาอยู่นะคะพระเอกรอรอพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อืม
เห็นพระเอกแล้วมานานล้ำแถนอนอว่าติ <laughs> อยากให้พวงมาไล่แม่มาสั่นเพิ่นว่า เอฟ ซี ว่าว่า เออเอาพระเอกกำลังไลฟ์สดอยู่เด้อพี่น้องพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอรอพี่น้องมาเบิงมาเบิง ขนาดว่าท่านได้แต่งตัวก็ยังรอขนาดนี้เนาะแต่งตัวแล้วสิขนาดใดเนาะลูกชายอีเมียนี่เนาะ
เออขอบคุณครับพี่แม่ครับ
<laughs> พระเอกรอหลายพี่น้องพระเอกรอหลาย
อืม
ค่ะอาช่อง YouTube ก็มีเด้อต้นวิมลชัยมาสั่นละวานะคะตอนนี้เอาทั้งสอยดาวกับบ่น้อยหนานะคะมาทั้งนี้เนี่ยพระเอกพนะเอาผู้ใดอยากกอดพระเอกกอดได้เด้อค่ะพระเอกต้นวิมลชัยเด้อค่ะเอาคุณครูก็ประกอดน้ำมู
โอ้ย โอ้สุดยอดเลยครับ อ่า เบิดและบ่ครับรางวัลเบิดและบ่
<laughs> ก็ประกอดพระเอกน้ำมู
โอ้เดี๋ยวพอล่มตัวนี้
เอาขอบคุณเลยนะคะ
เออ โอ้เดี๋ยวพอล่มอยู่ตัวหนึ่ง
เอาขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับไอติมเอาบอกจนว่าข้อแห้งเราบ้านนี้ผู้ใดเอาอีหยังไม่กินจะเที่ยวมาที่
เหลือหลายบ่นี่แม่ โอ้
เอาขอบคุณหลายๆก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวพระอาจารย์นะคะกับนี้เพื่อนเอามาเสิร์ฟ
เหลือซ้ำนี่เหลือพอล่มพร้อม โอ้ นี่ เอาแม่
นั่นเด้อพระเอกต้นวิมลชัยนะคะเด้อพระเอกสาวหน่อยเพชรบันแพงเอาใส่หมวกผู้รอๆนั่นล่ะผู้รอๆนั่นล่ะนั่นล่ะเอากอดแม่น้อยกอดแม่
เหลือพอล่มอยู่นี่ สวัสดีครับ เออโอ
เจร้านมากอดพระเอกนะ
้ยโอ้ย
อาเจร้านนะเด้อ
<laughs>
กอดพระร้านน้อย เอาร้าน หาร้านน้อยหัวก็ได้มา
กอดแล้วพนะกอดแล้ว
ไอตีมไอตีมบ่คุยกันนะมาตั้งนี้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวรถไถมาหน่อยไปอ้าย
อาบน้ำแล้วบัดนี้ เออ
เอาลูกลาเอามาตั้งพี่ได้อลาเด้อ
เออ
รถไถเฮาเอาไปแต่ standby นะคะมารอไว้ก่อน standby ไว้นะคะเพื่อว่าเอ่อเหตุการณ์รถติดเราก็จะได้ซอยนะคะ
เพิ่นสิได้แห่ นะครับ
เอาพระเอกต้นวิมลชัยนะคะพระเอกสาวหน่อยเป็นบันแพงนะคะมาหอดแต่เสาแล้วตอนนี้เราก็กำลังไลฟ์สด
ตอนบ่ายนี่ รถไถเตรียมพร้อมครับ
ถ่าย YouTube แล้วอยู่นะคะ อยู่บริเวณวัดเท่านี้ล่ะผู้ใดอยากกอดก็ฝากมากอดนะคะ
รถไถเราเตรียมพร้อมนะครับ โอ้ บ่ติดดอกพี่น้อง อันนี้รถบัสกลับมาฮอดแล้วนะครับพี่น้อง รถบัสนะครับ
อ่ะตอนนี้กับเบาบางแน่แล้วนะคะ
เดี๋ยวยาง
ไอ ดี เจ เปิดเพลงมวนๆในเด้อค่ะ
ยางไปเบิ่งโรงทานกันพี่น้อง
อ่าเปิดเพลงมวนๆจากหน่อยก่อนก็ได้
นี่
เอาขออนุญาตค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะอ่าเพื่อนว่าให้ประชาสัมพันธ์กล่องกฐินให้เพื่อนแน่ว่าสั่นวันนั้นให้ประชาสัมพันธ์ขออภัยนะคะอายแป๊บหนึ่ง
ทางนี้ลงทานอะไรเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลงท่านเสือผ้า
โรงทานเสื้อผ้านะคะ
โอ
ประกาศให้แล้วค่ะ
้
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะร้านโชคดีการไฟฟ้านะคะร้านคุณแม่ดีพร้อมลูกหลานตลาดน้องแกนะคะบริจาคนะคะเป็นเจ้าภาพกฐินน้ำ
<laughs> ครับ โอ้เสื้อผ้าพี่น้องลงท่านเสื้อผ้า เสื้อเด็กน้อยเสื้อผู้ใหญ่
งาน วัดเท่านะคะหนึ่งพันบาท
นะครับเสื้อแดงเสื้อขาวโอ้มีเบิดเป็นกระโปรง
นะคะรับประพากฐินหนึ่งชุดนะคะร้านคุณแม่ดี
บ่ <laughs> เอา
ร้านโชคดีการไฟฟ้านะคะตลาดน้องแกร้านแม่ดีพร้อม้ลูกหลาน
ผมยางมาถ่ายคลิป โอ พี่น้องหลาย
นะคะ บริจาคมาหนึ่งพันบาทค่ะกฐินหนึ่งชุดนะคะ
นะครับพี่น้อง เออเอา มีหอดลงท่านเสื้อผ้าอืม
ค่ะขออนุญาตอ่านรายชื่อรายนามนะคะพ่อแม่พี่น้องเฮาที่
อืม <laughs>
บริจาคนะคะกองกฐินนะคะบริจาคหรือว่าเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะมือ
เอออันนี้บ่แม่นลงท่านบ่ครับนี่อันนี้ซื้อบ่นี่
กฐินสามัคคีทางวัดป่าเฮานะคะ
โอ้ ยอันนี้ซื้อ
ค่ะตอนนี้นะคะครอบครัวของคุณพ่อเปี่ยมอดทิมนะคะแม่ผู้ใหญ่สมบัติอดทิมน้องสอพระประภาอดทิมพร้อมครอบครัวนะคะสามกองนะคะแล้วก็
<laughs> ลงท่านใจเงิน นะครับ สวัสดีครับผม
มีครอบครัวของคุณแม่ผู้ใหญ่สมบัตินะคะลูกนะคะ
สวัสดีครับ โอ้ได้หลายเสื้อผ้าบัดนี้
นายธีรศักดิ์นะคะนสยุวดี
<laughs> เออเจนแจกเสื้อผ้า
นะคะ น้องจองรักน้องพบรักนะคะพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
แนวกินเบิดแล้วบ่ครับ แนวกินแนวกินเบิดแล้วบ่ลงท่าน
นะคะนายสุทธิศักดิ์ที่ดี
เบิดแล้ว
นะคะเด็กหญิงจันทการที่ดีนะคะพร้อมครอบครั้
บ่โอ
วหนึ่งกองนะคะรวมเป็นห้ากองนะคะ
<laughs> ว่าได้ล่ะ ถ่ายรูปบ่
นะคะต่อมานะคะตอนนี้คุณพ่อบุญรอดแม่หนูตัวยพร้อมครอบครัวหนึ่งกองพ่อสมพงษ์แม่เรนูพ่อวินยูน้องเบลแม่แววนะคะแม่แววตานะคะพร้อม
มามาลูกนะ อ่า สวัสดีครับลูกลงได้ครับบ่ลมครับลงได้อยู่ครับแม่ก็ <laughs> เป็นได้สุดโตครับพอพญาก็เป็น <laughs> มาครับถ่ายรูปบ่ครับมามา
สวยๆนะเด้อ
ขอต่อมานะคะตอนนี้พ่อบุญพิมพ์แม่พัชรี
เอ่ อ ฝากต้นวิมลชัยเด้อแม่เด้
นะคะแม่ทางค่ายนะคะพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
อ ต้นวิมลชัยครับ
แม่สมหมายนะคะคุณสวัสดิ์คุณเดชาพร้อมครอบครัวหนึ่งกองแม่จันทีเกตุลานะคะ
อยู่สอดแจ้งน้ำกันเด้ออยู่สอดแจ้งน้ำกัน
คุณสุกัญญาน้องฟางคุณวาลีพร้อมครอบครัวหนึ่งกองแม่บุญยืนแม่ช่วยพร้อมครอบครัวหนึ่งกองแม่สีจันทร์น้องอนุวินน้องไออุ่นพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
สอดแจ้งล่ะครับผม อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
นะคะแม่รัศมีน้าสองวิรินยานะคะครอบครอบครัวหนึ่งกล่องนะคะแม่รัศมี
อืม
น้าสอวรินยาน้องน้ำเหนือ
รถบัสมาฮอด
น้องหนาวนะคะน้องมิวสิกนะคะพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
ทุกคันแหละครับผม ทีมรถคอนวอยก็มาฮอดหลายคันแล้ว
แม่บุญเฮียงนายคมศักดิ์ตังชาติพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่องพ่อนิคม
แซ่บบ่ครับแม่แซ่บบ่ <laughs> กินแล้วครับ
แม่ อภิวันน้าสอจิรนันท์นะคะพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่องพ่อประยุทธ์แม่ทั้งปักพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่องพ่อผู้ซอยสายฝนความสุวรรณแม่บางอ่อนความสุวรรณ
เดี๋ยวจะสิไปนอนแล้วครับ ไอ้ยาคลิปก่อน <laughs> ครับ อ่า จ้า
พร้อมครอบครัวหนึ่งกอง แม่วานนะคะแม่สังวานขาวหนูพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
อ๋อ
แม่แสนดวงมณีพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจครับเดี๋ยวพอกัน
พ่อเทวี
นะครับบุรมือแรงบุรบันนี่จะไปนอนก่อนเอายักคลิปด้วยไปนอนนะครับพี่น้อง
แม่คำพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
นะครับทายบ่ไหวดอกพี่น้องกันที่ทายพี่น้องในเบิ้ง
นายศักดิ์ชัย บุตรศรีพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
เออหลายๆคลิปก็บ่ไหวครับบ่ได้นอน
นสแพทย์นสเอิญพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
นะครับ อืม อาจจะอาทายอาจสิฮอดงานจะคลิปสองคลิปประมาณนี้ครับพี่น้อง
แม่สมัยน้องอลแต่พร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
มือแรงยามมือแรงอาจสิจะคลิปนึงสิ
พ่อวิเชียรแม่นงเย้าขาวหนูพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
เพราะว่ายามคืนกับบ่มีเวลาถ่ายเลยนะครับเหตุงานนะครับเหตุงาน นะครับทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับบ่ได้ห่วงถ่ายคลิปเด้พี่น้อง
แม่แต๋ วนายวรุษ พันธิลาหนึ่งกอง
นะครับเพราะว่างานเจ้าของยามคืนก็หลายนะครับแล่นขึ้นแล่นลงอยู่นะครับอืม
คุณ คุณสายันคุณวาสนาลั่น
หลายหน้าที่ครับพี่น้อง
สวนตะวัน
นะครับ ว่างๆจังค่อยได้ถ่ายครับ
พร้อมครอบครัว
เราเอางานเรามาก่อนนะครับเรื่องถ่ายคลิปไว้ทีหลัง
สองกอง แม่ท้องขันขาวหนูพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
นะครับ อืม เอามาเหตุงานครับ นะครับเอาว่างๆจะได้ถ่ายพี่น้องในเบื้องเนาะขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจครับอยู่ดีมีแห้งลำรวยทุกคนสวัสดีครับ
พอพัฒนาแม่อุบลพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท แม่คำเพียรถาวรหนึ่งกอง
แดดแดดแดด
แม่ถาวรที่ดี